An enemy has been defeated. You have defeated an enemy has been defeated. You have defeated an enemy. You have defeated. You have defeated. Ultimate.
Towards our glorious future.
An enemy has been defeated.
The Dominion stands for
Bloodbath.
หม้อทอด หม้อทอดกับมอทอส <laughs> โอเคครับ วันนี้กลับมากับมอทอสนะ มาสิ จะเอาล้อ จะเอาล้อ จะเอาโอเค โอเค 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 อย่าทำ อย่าทำหนู อย่าทำหนู เออ รู้แล้ว รู้แล้ว โอ้เถอะ แน่จริงเข้ามาดิ ในป้อมอะเข้ามาดิ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มากับมอทอสนะ ซึ่งมอทอสเนี่ยผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นพอสมควรนะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นการเล่นครั้งแรกของผมนะ ในส่วนของการปรับใหม่นะ คือ patch ก่อนใช่ไหมมันปรับในเรื่องของเกราะใช่ไหมครับทำให้ตัวนี้หนาขึ้นนะ ซึ่ง patch นั้นผมไม่ได้เล่นนะ แล้วอีก patch หนึ่งก็ปรับในเรื่องของskill มันติดใบนะ เนี่ยผมเพิ่งมาเล่น patch ปัจจุบันเนี่ยครับ 4.0 เนี่ยเป็นเกมแรกนะ <laughs> ไปครับ ไปครับ เพื่อนนัวเนียกันนะ เราทำไงครับ <laughs> เพื่อนนัวเนียกัน มาสิ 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 โอ้ย พี่กล้าเข้าป้อมเหรอพี่ มาสิ มาสิ ปึ๊บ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  ตุ้มเข้าไป เอาเอาเอาโอ้โห ไม่ตายนะ อ้าวแตกพอดี ทุบหน้าสั่นนก โอ้โห โอ้โห ฟาร์มต่อครับ น่าจะไปบนต่อนะ เดี๋ยวมาสิ น้องไม่กลับบ้าน น้องไม่กลับบ้านหรอ น้องไม่กลับบ้านหรอ คือผมบอกหลายคลิปแล้วใช่ไหมครับว่าผมไม่ใช่ main offlane นะ แต่ ผมมั่นใจว่า ถ้าผมยืน offlane น้อยน้อยคนมากที่จะกดเลนผมได้นะ
Nope.
เพราะฉะนั้นน่ะ คือ ผมขอแนะนำนะสำหรับใครที่ยังไม่ใช่ main offlane หรือว่าใครอยากจะแบบ อยากจะเล่นใน offlane นะใน lane side lane นะครับ ผมแนะนำในส่วนของถ้าจะเริ่มเล่นอ่ะโอ้เดี๋ยว มาสิมาสิจะเอาบอจะเอาบอ จะเอาบอ ถ้าโอ้ยมาสิมาสิจะเอาจริงเหรอจะเอาจริงเหรอ <laughs> หม้อทอดกดได้นะโอเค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 เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอ้ยขอให้รอดเถอะขอให้รอดเถอะขอให้รอดเถอะ โอเคครับไม่เป็นไรนะ ถึงว่าเขาห้าวๆนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก โอเคครับผมไปพูดต่อนะก็สำหรับใครที่อยากจะหัดเล่นหรือว่าอาจจะไม่ได้ชำนาญในส่วนนี้ไม่ได้ชำนาญใน offlane แต่สถานการณ์บังคับแบบเพื่อนในทีมกดไปแล้วอะไรแบบเนี้ยเราไม่มีตำแหน่งเล่นแล้วอะไรแบบเนี้ย ผมแนะนำนะครับในส่วนของ offlane อ่ะผมแนะนำถ้าเรารู้ว่าเรายืนไม่แข็งสักเท่าไหร่ผมแนะนำในส่วนของ ซูเปอร์แมนมอทอสทาร่านะเลกเตอร์นะครับ หรือคนที่จะหัดเล่น offlane นะผมแนะนำพวกแบบ ตัวที่แบบหนาๆยืนได้นะครับแล้วก็แบบสามารถเติมเลนได้ดีนะคือตัวพวกนี้มันกดเลนยากครับคือเราไม่ต้องไปแบบปะทะเขานะเราแค่ป้องกันในส่วนของ มังกร ในส่วนของ creep lane creep กลางแค่นี้พอนะครับ อันนี้คือหน้าที่เรานะเราไม่จำเป็นต้องไปแบบ ไปบวกกับเขาอะไรมากมายนะ
Nope.
โอ้ยจะเอาจริงเหรอเออรอนี่คือแบบ ยืนเลนสู้ผมไม่ได้นะถ้าไม่มีป่าเข้ามาช่วยนะ ป่าผมไม่เดินบนเลยนะ <laughs> ผมก็งงเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรแหละ <laughs> ดูดิ เขายืนสู้ผมไม่ได้เลยนะ
Wow.
โอ้ยเมดโดน โอ้ยโอ้ยล่างล่าง ปล่อยกันไปฮะ จะเอาบอจะเอาบอ <laughs> เดี๋ยวนะผมมาดิมาดิ มาสิ ทุบหน้าสั่น ป้อมน่าจะแตกนะครับเดี๋ยวไปเอามังกรต่อนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ทรงๆอยู่นะครับแต่ผมว่า ทีมผมได้เปรียบในเรื่องของป้อมนะ เอา มาสิมาสิ โอ้ ทุบหน้าสั่น2 วิอันตินะ รอเขาอันติก่อนนะ ทุบหน้าสั่นเรียบร้อยครับป่าเข้ามาแบบนี้ ไปครับไปครับเพอร์ร่อครับเพอร์ร่อครับ น้องไม่เห็นพี่มาเหรออ้ายมาสองคนเลย น้องไม่เห็นเหรอ มาสิ รอครับรอครับ ปิดใบ เนี่ยคือมันแบบ ตัวมันแบบ โอ้ยเดี๋ยว มาสิแลดจ๋าโอ้ทุบหน้าสั่น อ้าวอ้าว คือสำหรับใครไม่รู้นะครับแพทล่าสุดเนี้ย ในช่วง5นาทีแรกนะครับผมย้ำว่าช่วง5นาทีแรกนะครับ ป่า โอ้ยเดี๋ยวพี่จะซอยไม่ได้นะ ป่าในช่วง5นาทีแรกนะครับ โอ้ยเดี๋ยวแรงนะเว้ยเข้ามาเดี๋ยวแตกนะ ป่าในช่วง5นาทีแรกอ่ะ มันไม่ได้ดูดเงินนะครับ คือถ้าเขาแท็กเลนอ่ะเราควรแบ่งให้เขานะเพราะว่าป่าในแพทเนี้ยมันหาเงินยากนะครับ <laughs> ผมพูดเลยป่าในแผ่นเนี้ยผมเล่นมาแล้วผม หาเงินมากยากมากนะครับแต่ผมว่า ต้องเล่นอ่ะ โอ้ยทำเมดเหรอทำเมดเหรอครับไปครับไปครับ ทุบหน้าสั่น ปัดปัดปัดมาสิดูดเลือดมาสิแลกเลือดเหรอแลกเลือดเหรอ มาสิมาสิแอสซิคิวมีนะแอสซิคิวมีนะ เพราะฉะนั้นอ่ะเมดไม่ต้องกังวลนะครับว่าแบบ คุณจะจนหรือเปล่า คือเรา โอ้ยแรดกล้ามากทำเพื่อนเหรอ กล้ามากกล้ามาก แตกไป ให้เขาแท็กเลนเลยครับอันนี้ผมขอพูดตรงๆได้ในแบบ มุมมองของผมนะเพราะว่าแบบ ผมเล่นแบบคือมีหลายเกมมากนะครับคือปกติแล้วอ่ะเวลาผมฟาร์มป่า ช่วงต้นเกมอ่ะ ผมจะรวยกว่าเพื่อนแบบเยอะมากนะ แต่สมัยเนี้ยคือผมฟาร์มป่าแล้วแบบบางจังหวะผมก็อาจจะรวยกว่าบางจังหวะผมก็อาจจะจนกว่า คือแบบ หาเงินยากจริงนะครับป่านะ Wonder Woman Wonder Woman แตกไป ก็ขออภัยนะครับในบางจังหวะในบางช็อตเนอะ โอ้ยเดี๋ยวจังหวะนี้ก่อน ทุบหน้าสั่น ต่อยต่อย ต่อยปัด ทุบหน้าสั่น ดูดิผมโคตรห้าวเลยคือของผมนำแล้วคือแบบ <laughs> จะเล่นยังไงก็ได้โอ้ยน่าเกลียดนะเนี่ยวาร์ปแบบเนี้ย ก็ผมขออภัยก่อนนะครับคือเนี่ยเห็นไหมเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ขนาดนี้นะครับฝนตกนะก็อาจจะแบบมีปัญหาในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะ ก็ขออภัยนะครับ
Your team has destroyed a tower. Your team has
มาสิป่าเหรอป่าเหรอไม่กลัวนะ ดูสกอร์ผมดิ ค่า8ตาย2 assist 4เอาเรื่องนะมอทอสนะ ไปครับยืนโง่ๆเลยยืนแบบตรงเนี้ยโง่ๆเลย <laughs> คุมโซนเขาเรียกคุมโซน มาดิทุบหน้าซานแล้วคิ้วปั่นเรียบร้อย มาสิ <laughs> ดูเลือดผมดิ <laughs> เอาทำอะไรน้องน้องจะทำอะไรพี่ มาสิแวน เฮ้ยอย่า ดูดิลิตเตอร์เขาน่าเกลียดมากเลยนะผมไม่ชอบแบบนี้เลย มาสิทุบหน้าสั่นแรด เดี๋ยว แตกไปแล้วแนท <laughs> หนีจากผมก็โดนเพื่อนเก็บ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับเกมนี้นะ ป่า เออรอเออรอเออรอ ผมค่า11ตาย2แล้วก็ assist 8เลยเอาเรื่องมากนะเกมนี้นะผมว่าก็ น่าจะ MVP นะเกมนี้นะครับ คือตัวนี้มันเล่นได้ทั้ง offlane แล้วก็ในส่วนของโรมมิ่งนะ ซึ่งถ้าใครจะหัดเล่นจริงๆอ่ะในส่วนของ offlane ผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำนะ damage 27.8% รับ damage 30.8% โหดเกิน ดูดิ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ